เจ็ดเจ็ด อ่านี่นะครับ เจ็ดเจ็ดนะครับตรงๆไม่กลับกลับไม่ได้ครับ <laughs> นั่นแหละครับต่อไปก็จะเป็นในงวดของวันที่หนึ่งเมษายนแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีสมาชิกหวยเด็ดจัดไปแฟนๆหวยทุกทุกท่านกันเลยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นหกคู่นะครับสองตัวล่างตรงๆ อย่าไปกลับครับอ่าจะหลายตัว ก็สำหรับในสูตรนี้นะครับในงวดที่แล้วก็คำนวณได้ไปเจ็ดเจ็ดนะครับเนาะนะที่คำนวณไปในสูตรนี้ก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับเป็นอีกสูตรหนึ่งอีกแนวทางหนึ่งนะครับที่ผมยังไม่ได้ลงให้ดูนะครับเพราะว่า จะลงหลายสูตรไปก็จะยังไงนะครับเราให้อีกสูตรหนึ่งหลุดไปก่อนนะครับนะ นั่นนะครับสูตรนี้มาดูกันนะครับว่าจะเป็นสูตรไหนสูตรอะไรยังไงนะครับเพราะอย่าลืมกดไลค์นะครับคนละไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อาจจะมีสูตรที่เข้าสูตรที่หลุดนะครับ ก็นั่นนะครับไปดูกันนะครับว่าสูตรนี้เป็นยังไงนะครับ หวยเด็ดจัดไปจัดทำคลิปขึ้นนะเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับจากการคำนวณการดูสถิติหวยที่ออกไม่มีอะไรแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะผมไม่ใช่ผู้พิเศษไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้นะครับว่าหวยจะออกตัวไหนในแต่ละงวด สำหรับในสูตรนี้นะครับก็อาจจะหลายขั้นตอนนะครับก็พยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับจะได้เข้าใจนะครับว่าเลขเด่นตัวเด่นคู่เด่นเป็นตัวไหนนะครับเสียเวลาดูไม่กี่นาทีนะครับนะ ก็สำหรับในสูตรนี้นะครับเราก็จะไปหานะครับในงวดของวันที่สิบเจ็ดนะครับ หาวันที่สิบเจ็ดเราก็ต้องเอาผลในวันที่สามสิบนะครับ ธันวาคมเจ็ดมกรานะครับ ก็วันที่สามสิบก็จะเป็นห้า หนึ่งศูนย์ ห้าสี่หนึ่ง แปดหนึ่งนะครับ สำหรับในสูตรนี้นะครับเราก็จะ นำนะครับ ง่ายๆเลยครับสูตรนี้เราไปหาในหลักสิบกันก่อนเลยนะครับ สำหรับในหลักสิบนะครับ เด่นในหลักสิบเราจะหาเด่นสองตัวเนาะเพราะว่าหกคู่นะครับ ก็คือเราจะนำนะครับในหลัก หน่วย หน่วยล่างนะครับก็คือหนึ่ง ตัวเดียวเลยครับ คูณด้วยเลขคงที่ห้านะครับ หนึ่ง คูณห้าก็จะเป็นห้า แล้วเราก็จะนำไปบวกนะครับกับหลักหมื่น นี่หลักหมื่นตัวนี้นะครับก็คือหนึ่ง ง่ายๆนะครับในการหาหลักสิบนี่ ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก แล้วเราก็จะบวกเลขคงที่หนึ่งเข้าไปหนึ่งตัวนี้เป็นเลขคงที่ต้องบวกเข้าไปทุกๆงวดนะครับ จะเท่ากับเจ็ด นี่นะครับในหลักสิบ สองตัวแล้วนะครับก็จะเป็นหกแล้วก็เจ็ด ต่อไปนะครับก็จะเป็นในหลักหน่วยนะครับในหลักหน่วย หลักหน่วยเราก็จะนำนะครับ หลัก หมื่นนะครับ ก็คือหนึ่ง นำไปคูณด้วยเลขคงที่เจ็ดนะครับ หนึ่ง เจ็ดเป็นเจ็ด แล้วก็นำไปบวกนะครับกับหลักหน่วยล่าง หน่วยล่างก็จะเป็นหนึ่งนะครับ เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด นี่นะครับหลักหน่วยตัวแรกอ่าอีกอีกสองตัวครับหลักหน่วยอีกสองตัวก็จะเป็นนำในหลักแสนนะครับก็คือห้า แล้วก็หลักหมื่นก็จะเป็นหนึ่ง ตัวสุดท้ายก็จะเป็นในหลักสิบล่างนะครับก็คือแปด คูณด้วยเลขคงที่แปด แปด สอง ห้า แปดเป็นสี่สิบ แปด หนึ่งเป็นแปด แปด สองเป็นสิบหก จับบวกหกบวกแปดเป็นสิบสี่ นะบวกเลขคงที่หนึ่งเข้าไปอีกนะครับ อ่าไม่ใช่บวกเออลบขออภัยครับเป็นลบนะครับ ลบ สี่ลบหนึ่งเท่ากับ สาม นี่แหละครับในหลักหน่วยนะครับก็จะเป็น แปด สี่ สามหลักสิบ หก เจ็ดเราก็จะมาจับคู่กันเลยนะครับจับคู่ก็จะได้นะครับ หก แปด หก สี่ หก สาม เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สาม หกคู่นะครับหกคู่ล่างนะครับผลเลยนะครับผลของงวดวันที่สิบ เจ็ดนะครับมกราคมก็ออก หกแปดนะครับนะ อ่าหกแปดไหมครับนี่นะครับ หกแปดตรงๆเลยนะครับ ง่ายไหมครับสูตร ไปดูต่อนะครับถ้าใครยังงงๆอยู่นะครับ วันที่หนึ่งนะครับกุมภาพันธ์ก็จะเอาผลงวดที่แล้วเนาะก็คือสี่ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ หก แปดนะครับ หาในหลักสิบกันก่อนนะครับเราก็จะนำในหลักหน่วย ล่างนะครับก็คือแปด คูณด้วยเลขคงที่ห้านะครับ แปด ห้าเป็นสี่สิบ นำหลักหมื่นนะครับเข้าไปบวกก็คือเก้านะครับ ศูนย์บวกเก้าก็จะเป็นเก้าแล้วก็บวกเลขคงที่หนึ่ง ก็จะเป็นสิบ ในหลักสิบได้เด่นเก้าแล้วก็เด่นศูนย์นะครับ สำหรับในหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยเรา ก็จะนำนะครับในหลักหมื่นนะครับก็คือเก้าเนาะหลักหน่วยตัวแรกคูณด้วยเลขคงที่เจ็ดนะครับ เก้า เจ็ดเป็น หกสิบสาม แล้วก็นำหลักหน่วยล่างนะครับเข้าไปบวกก็คือแปด สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ดนะหลักหน่วยตัวแรกนะครับอีกสองตัวนะครับก็จะเป็นหลัก แสนนะครับก็คือสี่ แล้วก็หลักหมื่นเป็นเก้า ตัวสุดท้ายก็จะเป็นในหลัก สิบล่างนะครับก็คือหก คูณด้วยเลขคงที่แปด แปด สองนะครับ สี่ แปดเป็น สามสิบสอง เก้า แปดเป็นเจ็ดสิบสอง หก สองเป็นสิบสองบวกทั้งหมดบวกกันก็จะเป็นหก ก็ลบด้วยเลขคงที่หนึ่ง เท่ากับห้า นี่นะครับ ในหลักหน่วยเนาะ ก็จะเป็นหนึ่ง หก ห้าหลักสิบ เก้า ศูนย์นะครับ ต่อมาจับคู่กันก็จะเป็น เก้า หนึ่ง เก้า หก เก้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า นี่นะครับหกคู่นะครับตรงๆล่างผลเลยนะครับผลก็คือ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก อ่าก็ มาไหมครับ นี่นะครับก็ มา ศูนย์ หก ตรงๆเลยนะครับ นี่นะครับง่ายไหมครับสูตร อ่าก็ไปดูต่อนะครับถ้าใครยังงงๆอยู่เนี่ยอยู่อีกครับดูอีกดูหลายๆงวดนะครับ ก็ พยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับมันงวดวันที่สิบหกนะครับก็จะเป็น ผลในงวดก่อนหน้าเนาะ วันที่หนึ่งก็คือ ห้า แปด เก้า สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก อ๋อ หาในหลักสิบก็จะนำในหลัก หน่วยล่างก็คือหกเนาะคูณด้วยเลขคงที่ห้า หก ห้าเป็นสามสิบ นำหลักหมื่นเข้าไปบวกก็คือแปด ศูนย์บวกแปดก็จะเป็นแปด บวกเลขคงที่หนึ่งเข้าไป เท่ากับเก้า หลักสิบก็จะเป็นแปดแล้วก็เก้า หลักหน่วยนะครับหลักหน่วย เราจะนำในหลักหมื่นนะครับก็คือแปด คูณด้วยเลขคงที่เจ็ดเข้าไปนะครับแปด เจ็ดเป็น ห้าสิบหก แล้วก็นำในหลักหน่วยล่างนะครับเข้าไปบวกก็คือหก หกบวกหกเป็นสิบสอง หลักหน่วยตัวแรก แล้วก็นำในหลักแสนนะครับก็คือห้า หลักหมื่นเป็นแปด แล้วก็นำหลักสิบล่างนะครับก็คือศูนย์ คูณด้วยเลขคงที่แปด แปด สอง ห้า แปดเป็นสี่สิบ แปด แปดเป็น หกสิบสี่ ก็จะเป็นศูนย์บวกกันก็จะได้สี่ นะครับ ลบ ด้วยเลขคงที่หนึ่ง สี่ลบหนึ่งเท่ากับสาม ก็จะได้นะครับ ในหลักสิบก็คือแปดแล้วก็เก้าหลักหน่วยสอง สี่ สาม จับคู่ก็จะได้ แปด สอง แปด สี่แล้วก็ แปด สาม เก้า สอง เก้า สี่ เก้า สามนะครับหกคู่ตรงๆผลเลยนะครับผลในงวดของวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์ก็ออกนะครับ สี่ศูนย์สาม เก้าสี่ นะนะครับอ่ามานั่นนะครับ เก้าสี่ ตรงๆเลยนะครับไม่ต้องไปกลับแต่อย่างใดนะครับ นะ ต่อเนื่องเลยนะครับเนาะยังไม่หลุดเลยนะครับต่อไปก็จะเป็นนะครับในงวดของวันที่ หนึ่งนะครับมีนาคมนะครับ อ่าอย่าดูเพลินนะครับอย่าดูเพลินนะครับ ก็กดไลค์ให้กันด้วยนะครับ <laughs> ต่อไปก็จะเป็นหนึ่งเนาะหนึ่ง มีนาคมงวดที่แล้วนะครับ เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม เก้า สี่นะครับก็ นำใน หาหลักสิบเนาะหลักสิบก็จะเป็นนำในหลักหน่วยล่างนะครับก็คือสี่ คูณด้วยเลขคงที่ห้า สี่ ห้า ยี่สิบ ก็เป็นศูนย์บวกหลักหมื่นเข้าไปก็จะเป็นแปด ก็คือแปดบวกเลขคงที่หนึ่งเข้าไปก็จะเป็นเก้าหลักสิบได้แปดกับเก้านะเหมือนเดิมกับงวดที่แล้วนะ หลักหน่วยนะครับก็จะนำนะครับในหลัก หมื่นนะครับก็จะเป็นแปด คูณด้วยเลขคงที่เจ็ดเข้าไป แปด เจ็ดเป็น ห้าสิบหก แล้วก็นำหลักหน่วยล่างนะครับเข้าไปบวกก็คือสี่ ได้ศูนย์ นี่ อีกสองตัวก็จะเป็นในหลักแสนหลัก หมื่นแปดแล้วก็หลักสิบล่างก็จะเป็นเก้า คูณด้วยเลขคงที่แปด แปด สอง เจ็ด แปดเป็นห้าสิบหก แปด แปดเป็นหกสิบสี่ เก้า สองเป็นสิบแปดบวกสามตัวบวกรวมกันก็จะเป็น สิบแปด ลบด้วยเลขคงที่หนึ่ง ก็เป็นเจ็ด นะ ก็ได้ครบเนาะก็จะจับคู่ก็จะเป็นแปด ศูนย์ แปด แปดแล้วก็แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด นี่นะครับหกคู่ตรงๆผลเลยนะครับผลก็ คือ เก้า สาม แปด เก้า แปด นะนะครับก็ มาอีกแล้วนะครับเก้า แปดตรงๆเลยนะครับยังไม่หลุดเลยนะครับอย่าหลุดนะครับอย่าหลุดไปต่อนะครับไปต่อ ไปเรื่อยๆครับไหลไปเรื่อยๆต่อไปเป็นวันที่สิบหก มีนาคมนะครับ แปด เจ็ด ห้า เก้า สาม แปด เก้า แปด ผลงวดวันที่หนึ่งเนาะหาหลักสิบกันก่อนหลักสิบก็จะนำในหลักหน่วยล่างก็จะเป็นแปด คูณด้วยเลขคงที่ห้าตัวเดียวเท่านั้น ห้า แปด สี่สิบ นำหลักหมื่นเข้าไปบวกก็จะเป็นเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์เป็นเจ็ด บวกเลขคงที่หนึ่งเข้าไปหนึ่งบวกคงที่ไปตลอดกาล อ่ะเจ็ดแล้วก็แปดนะครับ หลักหน่วยนะครับ ก็ นำหลักหมื่นอ่าเจ็ด คูณด้วยเลขคงที่เจ็ด เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า นำหลักหมื่นนะครับเข้าไปบวกก็จะเป็นเจ็ด ก็จะได้หกนะครับ นะครับเก้าบวกเจ็ดเนาะก็คือหก เอาสองตัวอีกสองตัวก็ทำได้หลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่นแล้วก็หลักสิบล่างก็คือเก้า คูณด้วยเลขคงที่แปด แปด สอง แปด แปดเป็น หกสิบสี่ เจ็ด แปด ห้าสิบหก เก้า สองเป็นสิบแปดนะครับบวกสามตัวบวกกันก็จะเป็น แปด อ่า สิบแปดอ่าลบ เลขคงที่หนึ่งตลอดกาล นี่นะครับก็จะเป็นหลักสิบก็คือเจ็ด แล้วก็แปดหลักหน่วย หก แปด เจ็ด จับคู่ก็จะเป็นเจ็ด หก เจ็ด เจ็ดแล้วก็ เจ็ด แปด แปดหก แปดเจ็ด แปดแปดนะครับหกคู่ก็ไปดูผลเลยนะครับผลก็ออก สี่สี่หก เจ็ดเจ็ด อ่านี่นะครับ เจ็ดเจ็ดนะครับตรงๆไม่กลับกลับไม่ได้ครับ <laughs> นั่นแหละครับต่อไปก็จะเป็นในงวดของวันที่หนึ่งเมษายนแล้วนะครับ นี่นะครับวันที่หนึ่งนะครับก็จะเอาผลงวดก่อนเนาะก็จะเป็นห้า ศูนย์ สาม สี่ สี่ หก เจ็ด เจ็ด หาในหลักสิบนะครับเอาหลักหน่วย ล่างนะครับคูณด้วยเลขคงที่ ห้า เจ็ด ห้าเป็น สามสิบห้า นำในหลักหมื่นนะครับเข้าไปบวกก็คือศูนย์ ก็จะได้ห้าเหมือนเดิม ก็บวกเลขคงที่หนึ่งเข้าไปก็จะเป็นหก ห้ากับหกในหลักสิบ หลักหน่วยนะครับนำในหลักหมื่น คูณด้วยเลขคงที่เจ็ดก็จะเป็นเจ็ดคูณศูนย์ก็เป็นศูนย์นะครับ แล้วนำหลักหน่วย ล่างนะครับเข้าไปบวกก็คือเจ็ด ศูนย์บวกเจ็ดก็จะเป็นเจ็ดนะครับ อีกสองตัวก็จะนำในหลักแสนก็คือห้า หลักหมื่นก็คือศูนย์แล้วก็หลักสิบล่างก็จะเป็นเจ็ด คูณด้วยเลขคงที่แปด แปด สองเหมือนเดิมนะครับ ห้า แปดเป็นสี่สิบ ศูนย์คูณอะไรก็จะเป็นศูนย์ เจ็ด สองเป็นสิบสี่ บวกกันก็จะได้สี่นะครับ ลบเลขคงที่หนึ่งก็จะเป็นสาม อ่าได้ครบหลักสิบหลักหน่วย ก็จะเป็นจับคู่ก็จะเป็นห้า เจ็ด ห้า สี่ ห้า สาม หก เจ็ด หก สี่ แล้วก็หก สาม หก คู่ ตรงๆไม่ต้องกลับนะครับในงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับนะก็ นั่นแหละครับก็อาจจะมาหรือไม่มาตามนี้นะครับผมก็ไม่สามารถรู้ล่วงหน้านะครับก็เป็นเพียงแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับให้ทุกท่านไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับนะก็ขอให้มาตามนี้นะครับ ก็หวังว่านะครับเนาะอืมก็ต่อไปก็จะเป็นในงวดก่อนหน้านะครับที่ ก่อนหน้านี้เนาะที่ว่าเข้ามาเหมือนกันนะครับนะไม่ใช่ว่าเข้ามาแค่นี้นะครับ เข้ามาหลายงวดอยู่นะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับก็ไปดู เราจะไปหาในงวดของวันที่สามสิบนะครับเนาะ สามสิบธันวาคมก็จะเอาผลนะครับในวันที่สิบหก ก็คือห้า สอง เก้า เก้า สอง สี่ เก้า เจ็ด หาในหลักสิบกันก่อนหลักสิบเราก็จะนำในหลัก หน่วยล่างนะครับก็คือเจ็ดคูณด้วยเลขคงที่ห้า เจ็ด ห้าเป็นสามสิบห้า นำในหลักหมื่นเข้าไปบวกก็คือสอง ก็จะเป็นเจ็ดบวกเลขคงที่หนึ่งเข้าไปก็จะได้แปดในหลักสิบ หลักหน่วยนะครับเราจะนำในหลักหมื่นสองคูณด้วยเลขคงที่เจ็ด เจ็ด สองเป็นสิบสี่นำหลัก หน่วยนะครับเข้าไปบวกก็คือเจ็ด นะครับ ก็จะได้ สิบเอ็ด หน่วยในตัวแรก ต่อไปในหลัก อีกสองตัวนะครับก็หลักแสนก็คือห้าหมื่นสองแล้วก็หลักสิบล่างเป็นเก้า คูณด้วยเลขคงที่แปด แปด สอง ห้า แปดเป็นสี่สิบ แปด สองเป็นสิบหก เก้า สองเป็นสิบแปด หกบวกแปดเป็นสิบสี่นะครับ ลบด้วยเลขคงที่หนึ่งเป็นสาม อ่า ก็หลักสิบเนาะเจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ แล้วก็เจ็ด สาม แปด หนึ่ง แปด สี่ แล้วก็แปด สาม นี่นะครับหกคู่ตรงๆนะครับ ต่อผลเลยนะครับก็คือ ห้า สี่ หนึ่ง นะครับ แปด หนึ่ง ตรงไหมครับตรงไหมครับน่าตรงนะครับ แปด หนึ่งตรงๆเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับน่าสำหรับ หกคู่นะครับ สองตัวล่างนะครับงวดที่แล้วก็คำนวณได้เจ็ดเจ็ดเลยนะครับไม่ต้องกลับนะครับเพราะว่ากลับไม่ได้นะครับ ต่อนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสูตร ก็มาดูในงวดวันที่สิบเจ็ดเนาะสิบเจ็ดนี่ก็น่าจะเข้าไป ทั้งข้างบนด้วยหรือเปล่านะครับเนาะอ่านะครับ เจ็ดเจ็ดสี่นะครับนี่นะครับ อ่าข้างบนข้างล่างด้วยนะครับในงวดวันที่สิบเจ็ด ก็เป็นสูตรคำนวณนะครับ ก็หวังว่านะครับขอให้มาตามที่คำนวณได้เนาะในงวดของวันที่หนึ่งเมษายนนะครับอาจจะมีสูตรที่เข้านะครับสูตรที่หลุดนะครับถ้าเข้าผมก็ยินดีด้วยนะครับแต่ถ้าหลุดผมก็ต้อง ขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับถ้าในคลิปนี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยนะครับช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อ่าก็ แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ